สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรเด่นบนระยะสั้น มีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เดี๋ยวเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูวิธีการทำสูตรกันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะถึงวันดีเดย์แล้ว เป็นวันที่ตื่นเต้นและทึกใจสำหรับคนคอหวยนะคะ คนที่ชอบหวย คนที่ชอบเสี่ยง มาดูสูตรแรกกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 3 สูตร ดูไปทีละสูตรก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรที่อาจารย์คัดมานี้ ก็สูตรแรกนะคะจะเข้ามาทั้งหมด 7 งวดนะคะ เพิ่งเข้ามา 7 งวด ก็จะให้ดู 7 งวดเลยนะคะ ถ้างวดไหนเข้ามามากกว่านี้ อาจารย์ก็จะปรับแค่ 7 งวดเท่าๆกันนะคะ เอาสูตรนี้ก่อนนะคะ 7 งวด เป็นสูตรที่ 1 นะ เราจะใช้หลักหมื่นบวก 10 ครั้งที่ 3 มีค่าเท่ากับ x บวก 2 นะ หลักหมื่นนะคะ ก็ได้เลข 9 นะ บวกกันกับ 10 ครั้งที่ 3 นะคะ ก็ได้ 9 บวกกับ 9 นะ 10 ครั้งที่ 3 ก็ได้ 9 บวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 18 เนาะ แล้ว 8 บวกกับ 2 ก็เป็น 10 นะคะ หวยก็ออก 270 นะคะ เข้า 0 นะ สีเหลืองๆนี้นะคะ มาดูงวดที่ 2 เลยค่ะ หลักหมื่นเลข 7 นะคะ 10 ครั้งที่ 3 เลข 9 นะ บวกกันได้ 16 6 ก็เอาบวกกับ 2 คงที่ ก็ได้ 8 หวยออก 787 นะคะ เข้าเลข 8 หลัก 10 นะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูงวดที่ 3 เลยค่ะ งวดที่ 3 นะคะ หลักหมื่นก็เลข 0 บวกกับ 10 ครั้งที่ 3 เลข 7 นะคะ บวกกันก็ได้ 7 7 บวก 2 คงที่ก็ได้ 9 นะคะ แล้วหวยก็ออก 272 นะคะ เข้า 7 หลัก 10 ค่ะ มาดูงวดที่ 4 เลยนะคะ หลักหมื่นได้เลข 0 นะคะ 10 ครั้งที่ 3 เลข 9 บวกกัน 2 ตัวนะคะ ได้ 9 บวก 9 บวกกับ 2 คงที่นะคะ ได้ 11 ใส่เลข 1 ไว้นะคะ ได้เลขเด่น 9 กับ 1 นะ หวยออก 5 7 9 เข้า 9 นะคะ หลักหน่วย พอมาดูงวดที่ 5 เลยค่ะ งวดที่ 5 นะคะ หลักหมื่นเลข 8 นะคะ บวกกับ 10 ครั้งที่ 3 เลข 7 ได้ 15 นะคะ ใส่เลข 5 ไว้ เอา 5 บวกกับ 2 คงที่ได้ 7 นะคะ หวยออก 9 7 2 เข้า 7 นะคะ หลัก 10 ค่ะ มาดูงวดที่ 6 เลยค่ะ หลักหมื่นเลข 9 บวกกับ 10 ครั้งที่ 3 เลข 7 นะคะ บวกกัน 2 ตัวได้ 16 นะคะ เอา 6 บวก 2 คงที่เป็น 8 นะคะ หวยออก 8 6 1 งวดนี้เข้า 2 ตัวเลยนะคะ มาได้ทั้ง 1 ถึง 2 ตัวเลยนะคะ มาดูงวดที่ 7 เลยค่ะ งวดที่ 7 นะคะ เราใช้หลักหมื่นเลข 9 บวก 10 ครั้งที่ 3 เลข 4 9 บวกกับ 4 เป็น 13 แล้วก็ 3 บวก 2 คงที่ได้ 5 สูตรที่ 1 นี้ได้เลขเด่นนะคะ 3 กับ 5 นะคะ ได้เลข 3 กับเลข 5 นะ พักสูตรที่ 1 ไว้ก่อน มาดูสูตรที่ 2 ต่อเลยนะ สูตรที่ 2 ดูตรงนี้นะก่อนนะคะ สูตรที่ 2 นี้เข้ามาแล้วทั้งหมด 8 งวดนะคะ แต่อาจารย์จะปรับแค่มันเหลือแค่ 7 งวดเท่าๆกันนะคะ จะได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะ เวลาเราเรียน 3 สูตร ฟัน 3 ตัวจะได้ดูง่ายขึ้นนะ มาดูสูตรเลยนะคะ เราจะใช้ 10 ล่างบวกหน่วยครั้งที่ 4 มีค่าเท่ากับ x บวก 4 นะ เราก็เอา 10 ล่างนะคะ เลข 1 บวกหน่วยครั้งที่ 4 เลข 6 นะ บวกกันได้ 7 7 กับบวกกับ 4 ก็เป็น 11 นะคะ ตรงนี้บวก 4 คงที่นะคะ ตามสูตรที่อาจารย์เขียนไว้ให้นะ หวยก็ออก 270 นะคะ เข้า 7 นะคะ ตัว 7 นี้นะคะ สีเหลืองๆนี่หลัก 10 นะ มาดูงวดที่ 2 เลยค่ะ งวดที่ 2 นะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ เลข 0 บวกกับหน่วยครั้งที่ 4 เลข 3 บวกกันได้ 3 นะคะ 3 บวกกับ 4 ตรงนี้คงที่นะคะ เป็น 7 นะ ได้ 3 กับ 7 นะ คู่นี้หวยออก 7 8 7 นะคะ เข้าร้อยกับหน่วยนะคะ ตรงสีเหลืองๆนี้นะคะ เป็นตัวเข้า มาดูงวดต่อมาเลยนะคะ งวดที่ 3 แล้วค่ะ เราจะใช้ 10 ล่างเลข 5 บวกหน่วยครั้งที่ 4 เลข 8 นะคะ บวกกันได้ 13 นะคะ 3 บวก 4 คงที่ก็ได้ 7 หวยก็ออก 2 7 2 นะคะ เข้า 7 หลัก 10 3 งวดแล้วนะคะ ในสูตรที่ 2 มาดูงวดที่ 4 ต่อเลยค่ะ งวดที่ 4 นะคะ 10 ล่างเลข 1 นะคะ บวกหน่วยครั้งที่ 4 เลข 8 บวกกันได้ 9 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 นะคะ ก็จะได้เลขเด่นนะคะ 9 กับ 3 หวยออก 5 7 9 นะคะ เข้า 9 นะคะ หลักหน่วยนะ สีเหลืองๆนี่นะคะ แล้วก็มาดูงวดที่ 5 ต่อเลยค่ะ งวดที่ 5 นะคะ 10 ล่างเลข 1 บวกหน่วยครั้งที่ 4 เลข 6 บวกกันได้ 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 นะคะ ใส่ 1 ไว้ แล้วหวยก็ออก 9 7 2 นะคะ ได้เลข 7 นะคะ หลัก 10 มาสูตรนี้มาอย่างละ 1 ตัวนะคะ ยังไม่เจอมา 2 ตัวนะ ไม่เหมือนสูตรแรกนะ มาดูงวดที่ 6 เลยค่ะ งวดที่ 6 นะคะ เราจะใช้หลัก 10 ล่างเลข 4 นะ ตัวนี้นะ บวกกับหน่วยครั้งที่ 4 เลข 8 บวกกันได้ 12 นะคะ เอา 2 บวกกับ 4 คงที่เป็น 6 หวยออก 8 6 1 ค่ะ ก็เข้า 6 นะคะ หลัก 10 สรุปแล้วสูตรที่ 8 นี้เข้ามาแค่อย่างละตัว แต่มันก็มีสิทธิ์มา 2 ตัวได้นะคะ แต่สถิติมันยังเห็นแค่ตัวเดียวอยู่นะ เราก็คิดว่ามันเข้ากันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เข้า อันนี้ก็เข้า เดี๋ยวเราดูภาพรวมทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ดูทีละสูตรไปก่อนนะคะ จะได้ไม่งงนะ มาดูงวดที่ 7 เลยค่ะ งวดที่เราจะเอาไว้เล่นในวันที่พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะคะ หลัก 10 ล่างได้เลข 1 นะ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ 4 เลข 7 นะคะ บวกกันก็เป็น 8 8 บวก 4 คงที่นะ เป็น 12 นะ เป็น 12 นะคะ อันนี้เด่น 8 กับ 2 สูตรที่ 1 เมื่อกี้นี้ 3 กับ 5 นะคะ อันนี้ 8 กับ 2 มาดูสูตรที่ 3 ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะ ดูสูตร เรียนสูตรไปก่อนนะ สูตรนี้จะมาประมาณ 11 งวดแล้วนะคะ 2 ตัวมาได้ 1-2 ตัวนะคะ 11 งวด อาจารย์จะตัดมาแค่ 7 งวดนะคะ ตัดมาให้ชมแค่ 7 งวดพอนะ แล้วก็มาดูนะคะ วิธีการทำสูตรนะ เราจะใช้ 10 ล่างบวก 10 ล่าง แล้วก็บวก 7 คงที่ มีค่าเท่ากับ x นะคะ บวก 1 นะ บวก 1 ก็คือ 1 คงที่นะคะ ทำเหมือนกันทุกงวดนะ เรามาเริ่มงวดแรกเลยค่ะ 10 ล่างนะ ก็เลข 1 บวก 10 ล่าง 2 ตัวเลข 1 แล้วบวก 7 คงที่ก็ได้ 9 นะคะ 9 บวก 1 เป็น 0 หวยออก 2 7 0 นะคะ เข้า 0 หลักหน่วยนะ สีส้มๆนี้กับสีเหลืองๆนี้นะคะ เป็นตัวเข้า ต่อไปงวดที่ 2 เลยค่ะ 10ล่างเลข0นะคะบวกกัน2ครั้งบวก7คงที่ก็ได้7นะคะ7บวก1ก็เป็น8นะคะไว้ออก7 8 7นะคะเข้า2ตัวเลยนะ กำลังเดินดีกันทั้ง3สูตร3สูตรนี้เลยนะคะที่อาจารย์เอามาให้ดูจริงๆมันมี4สูตรนะคะแต่อาจารย์ก็สรุปมาให้ดูแค่3สูตร3สูตรนี้นะ4สูตรที่ยังไม่ได้สอนนะแล้วก็สอนไปแล้ว2สูตรนะคะ2ตัวมาตัวอาจารย์สอนไปแล้ว2สูตรนะแต่ตอนนี้เราจะเรียนแค่3สูตรตรงนี้ก่อนนะที่อาจารย์เลือกมานะคะ แล้วก็มาดู งวดที่3เลยค่ะ งวดที่3นะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้10ล่างเลข5นะคะบวกกัน2ครั้งบวก7คงที่ก็เป็น17เดินไปแต้มหนึ่งนะคะ ก็ได้8นะแล้วก็หวยก็ออก272นะคะเข้า7นะคะ เข้า7หลัก10นะ มาดูงวดที่4ต่อเลยค่ะ งวดที่4ของสูตรที่3นะคะ เราจะใช้หลัก10ล่างเลข1นะคะบวกกัน2ครั้งบวก7คงที่ก็ได้9นะคะ9เดินไป1แต้มเป็น0นะคะแล้วหวยออก5 7 9นะคะเข้า9นะคะมาหลักหน่วยบนนะคะเข้าหลักหน่วยบน สีเหลืองๆตรงนี้นะคะตรงที่อาจารย์แต้มไว้นี่ มาดูงวดที่5เลยค่ะ งวดที่5นะคะตรงนี้นะ เราใช้10ล่างเลข1นะคะบวกกัน2ครั้งบวกกับ7คงที่เท่ากับ9เดินไป1แต้มเป็น0หวยออก9 7 2นะคะ ก็มา7นะคะ เอ้ยมา9นะคะเนี่ย มา9อาจารย์ติ๊กเป็นเลข7นะ เดี๋ยวกากบาทไว้ก่อนว่าถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์แก้แป๊บหนึ่งนะคะ เข้า9นะ ตรงนี้แล้วนะคะ อาจารย์มองแวบๆมาเห็นตรงนี้เลยเนาะก็เลยไปติ๊กตรงนี้เลยจริงๆก็เข้าตรง9นะคะทำไว้อย่างนี้นะเข้า9นะก็ยังเข้าอยู่นะคะเข้ามา5งวดแล้วนะ9 7 2นะคะ ปล่อยผ่านนะคะ มาดูงวดต่อมาเลยค่ะ มาดูงวดที่ออกงวดที่แล้วนะคะ ที่ออก8 6 1นะคะนี่เห็นไหมคะเราก็เอา10ล่างเลข4บวกกัน2ครั้งเป็น8 8บวกกับ7คงที่ก็เป็น15ก็เอาใส่5กับ6นะคะหวยก็ออกนี่ค่ะ8 6 1นะคะก็เข้า6 งวดเข้ามาตลอดนะคะจริงๆ11งวดนี่เดินมาตลอดนะคะไม่หลุดเลยนะคะ แต่อาจารย์ทำให้ดูแค่7งวดให้มันจะได้เสมอกันนะคะเท่าๆกัน มาดูงวดที่จะออกวันที่1กรกฎาคมเลยนะคะ เราก็เอา10ล่าง 10 ล่างหวยออกงวดที่แล้ว17ใช่ไหมคะเราก็เอาแค่เลข1นะคะหลัก10มาบวกกัน2ครั้งแล้วตัวนี้คือ7คงที่นะคะ1บวก1บวก7ก็ได้9นะคะ9เดินไปแต้มหนึ่งก็ได้9กับ0นี่คือตัวเด่นนะคะของงวดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพรวมของทั้ง3สูตรนะคะ มาดูงวดแรกก่อนนะคะ80 71แล้วก็90นี่นะคะ หวยออก270นี่คือเข้าหมดทุกงวดนะคะเข้าหมดทุกงวดมาตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่ง แล้วแต่นะคะแต่ละงวดเราก็เรียนไปแล้วแล้วมาดูงวดนี้เลยค่ะงวดที่7นะคะ งวดที่7ที่ ได้สูตรแรก35สูตรที่2 82และสูตรที่3 90ทั้งหมด3สูตรนี้ที่อาจารย์เลือกมาเหตุผลเพราะว่า มันจะไม่มีเลขสูตรไหนซ้ำกันเลยที่อาจารย์เลือกนะคะก็คือตัวนี้35ตัวนี้82ตัวนี้90จริงๆแล้วมีทั้งหมดเฉพาะ2ตัวมาตัวหนึ่งนี่ก็มีหลายสูตรอยู่ประมาณเกือบ10สูตรนะแต่อาจารย์คัดเฟ้นมาก็มีประมาณ6สูตรนะคะ สอนพวกเราไปแล้ว2สูตรนะคะแล้วสอนนี้อีก3ก็เป็น5เหลืออีกที่ยังไม่ได้สอนสูตรหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเลขที่ได้คือตรงนี้นะคะอาจารย์เขียนไว้ให้เลยแต่สูตรยังไม่ได้เรียนนะคะ ไม่มีเวลาแล้วนะคะเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็อาจารย์ยกยอดมาเลยถ้าเกิดสูตรนั้นสูตรนี้นะคะเข้าเดี๋ยวงวดหน้าแล้วค่อยเรียนกัน เนาะ อันนี้ตรงนี้นะคะที่เรียนได้8กับ2อีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรนี้ยังไม่ได้เรียนได้8กับ3นะคะมันก็จะชนที่เลข8นะ แล้ว เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมาเรียนสูตรนี้กันอาจารย์ได้โพสต์ อีกสูตรหนึ่งลงไปแล้วนะคะสูตรวิ่งล่างวิ่งบนล่างมาตัวเดียวได้เลข8นะคะ กลุ่มตระกูลเลข8นะคะก็จะมาอยู่จัดล็อกให้มาอยู่ในตรงนี้นะคะ3ตัวนี้คือมีเลข8ไม่รู้ว่าจะมาหรือจะดับหรือจะไม่มานะแต่ตอนนี้เราก็ดูว่ามันเป็นเลข8อยู่เดี๋ยวเรามาดูทางสูตรแรกก่อนนะคะสูตรแรก นะคะที่ได้3กับ5นะ ที่ได้3กับ5มันไม่ชน8กับ2นะกับ9กับ0นะ3กับ5เนี่ย อาจารย์สอนไปแล้วนะสูตรหนึ่ง สูตรที่มาทั้งหมด เดี๋ยวดูอาจารย์ดูก่อนนะนี่อยู่ตรงนี้นะคะใกล้ๆอาจารย์สอนไปแล้วนะคะสูตรนี้นะคะเห็นไหมนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะที่ได้3 4 5อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะ3 4 5นะคะเรียนแล้วสอนแล้ว อยู่ในคลิปสรุปสูตร3ตัวด้วย แต่ละคลิปส่วนใหญ่อาจารย์เวลาสอนสูตรอาจารย์ก็จะหาข้อเปรียบเทียบแล้วก็สรุปให้เล่นตลอดเวลานะคะหาเลขลอตเตอรี่ได้ตลอดเวลาเลย แต่เราก็ต้องเรียนไปเยอะๆนะคะเราก็จะเห็นอะไรเพิ่มมากขึ้น อันนี้3กับ5ใช่ไหมคะและอันนี้3 4 5ที่อาจารย์สอนไปแล้วคะแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะได้3 4 5อีกสูตรหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่ได้สอนนะเพราะว่าอาจารย์เห็นว่ามันได้เลขสุดท้ายอ่ะคือเลขสรุปสุดท้ายอ่ะแต่งวดอื่นๆมันได้ไม่เหมือนกันนะคะงวดนี้มันได้3 4 5เหมือนกันเลย ตัวงวดที่จะออกงวดวันที่1กรกฎาคมต่างฝ่ายก็ต่างได้3 4 5อีกอันนึงก็3 4 5นะคะ ก็เลยเอามาชนดูนะคะจะมี3กับ5อยู่ทั้ง2อันเลยอันนี้เราก็จะทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะเราต้องเลือกไว้ทั้ง2ตัวเลยบางท่านอาจจะไม่ชอบเลข3เพราะเห็นว่าเลข3ติดดับบนใช่ไหมคะ ก็ดับหรือเด่นอาจารย์ก็ไม่ทราบหรอกนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็เอาหมดเลยนะคะทั้ง3และ5เลยนะ2ตัวนี้นะอาจารย์จะเลือก3 5นะคะ ถ้าเกิด3 5ไม่มานี่สงสัยจะเป็น4แน่นอนนะคะตรงนี้ เอาตรงสูตรที่กำลังเดินอยู่ก่อนเนาะเดี๋ยวสูตรนี้หลุดแล้วค่อยมา คิดสถานการณ์ใหม่เนาะเอาสถานการณ์ตอนนี้ที่มันยังเข้าอยู่เนาะ3กับ5ตรงนี้เราก็เลือกเลข8นะคะส่วนตรงนี้ สูตรนะตามสูตรนะคะที่เดินดีมาตลอดเลยหลังจากสูตรที่งวดที่6ไปแล้วเราล้างสมองนะคะเพราะว่าหน้าเสือของตัวเลขนั้น ถ้าพูดเป็นภาษาไพ่เขาเรียกว่าหน้าเสือไพ่นี่หน้าไพ่มันไม่เหมือนกันนะคะเราก็ดูแค่หน้าไพ่ของงวดนี้เนาะว่าเรามันเป็นเลข3 5 8 2นี่9 6แต่งวดนี้เห็นไหมคะมันจะซ้ำๆกัน ถ้าเราดูตัวนี้ในงวดที่แล้วเราหลับตานึก6 6ก็6เหมือนกันเราจะเล่นยังไงวะเนี่ยเนาะมันชนกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้ เราไม่ต้องคิดมากนะคะมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจับไขว้กันเลยค่ะ อันนี้9กับ0นะสูตรที่3นะ เราก็มีเลขวิ่งนะคะเข้ามาแล้ว8งวดนะวิ่งยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ8งวดนี้ งวดนี้เป็นเลข9นะวิ่งตัวเดียวนะคะยังไม่หลุดเหมือนกันนะคะสูตรอันนี้นะ อาจารย์ก็ยังไม่ได้โพสให้ดูด้วยแต่เพราะว่าอาจารย์เอาไปหาสูตร3ตัวมาตัวหนึ่งได้3 4สูตรนั้นชน9หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ก็เลยสรุปให้เลยว่าเป็นเลขวิ่ง9ก็เลยไม่ต้องโพสตัวนี้นะคะเพราะว่ามันซ้ำกันหมดแล้วเดี๋ยวเราก็เรียนสูตรอื่นๆมาเยอะแยะเลยกะว่าถ้ามีเวลาก็จะโพสให้ดูนะคะ หรือว่าใครอยากจะเห็นเลขวิ่ง9ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะแต่อาจารย์ให้มาเลยผลก็คือเลข9นะคะก็มาชนกับตัวนี้9กับ0สรุปว่าตรงช่องที่3นี้เราก็เอาเลข9ไว้นะคะ เลข9ไว้ ทีนี้เวลาเราจะจับหวยนะคะ แล้วก็จับเป็นตามธรรมชาติ เพราะเราไม่รู้110หน่วยใช่ไหมคะ ในความรู้สึก เราก็ อาจารย์ก็ จับแบบนี้นะคะ มี90ใช่ไหมคะ ยกมานะคะ เอาตัว มี อายุไขมากก็ขึ้นก่อนนะ ตัวนี้เลข9เนาะ เอามาไว้ก่อนนะ90แล้วก็ตามมาด้วย82นะคะ แล้วก็ตามไปด้วย35นะ อาจารย์ก็เอาวางแบบนี้นะ90 82 35แล้วก็เอา8กับเนี่ย83 85 83 85นะคะ23 25นะ เรียงไว้ให้ครบหมดก่อนนะคะ แล้วก็83 85 23 25ใช่ไหมคะ ครบหมดแล้วนะ แล้วเราก็ชัก มี83 85เราก็เอาตัว9ตัวนี้เอาเป็นตัว9นะคะ แต่อาจารย์ก็ใส่0มาให้ด้วย เอา9ไปใส่ข้างหน้านะคะเป็น9 8 3 9 8 3 9 8 5 9 2 3แล้วก็9 2 5นะคะทำแบบนี้นะ เรียงไปเนี่ย9 8 3 9 8 5เรียงให้ครบทั้งหมด2 4 6 8ชุด8ชุดจะครบหมดเลยนะคะ แต่อาจารย์ว่าถ้าเกิด เป็นไปได้นะ อาจารย์ก็ชอบ2ตัวหน้านี้ อาจารย์กันว่าถ้าเผื่อ9เนี่ย ตัวนี้มันดังมากแล้วก็เด่นมาก ถ้ามันไม่มา ไอตัวที่ซ่อนแอบอยู่ตรงนี้ก็คือเลข0นะคะ เลข0ที่อาจารย์ยกมาไว้ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น083กับ085อันนี้ก็อาจจะเด่นขึ้นมาแทนก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไงเราก็ต้องยึด9ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังเดินดีอยู่ ถ้าหลุดเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันนะ ก็เป็น983 985อันนี้ไม่ใช่3ตัวตรงนะคะ เป็นการจับโต๊ดไว้ก่อนนะคะ เพราะสูตรบางสูตรนะ มันก็จะได้983ตรงๆเลยก็มี บางสูตรก็เป็น938ก็มี บางสูตรก็เป็น985ก็มีนะคะ แต่ถ้ามีเวลาช่วงตอนนี้ ช่วงกลางคืนนี้ก็ได้นะคะ หลังจากประมาณ 4-5 โมงเย็นไปแล้ว ตอนเย็นนะคะ ถ้าใครมาดูตอนช่วงนั้น ก็จะต้องดูถึง3สูตรวันนี้ตาแฉะแน่เลยค่ะ อาจารย์ก็อยากจะโพสต์ คลิปสูตรถ้ามี3ตัวตรงๆเลยนะคะ แบบมาตรงเลยเป็นชุด3ตัวตรงๆ2ชุด มีทั้งหมด2ชุดนะคะ โพสต์แบบไม่ต้องอธิบายนะคะ โพสต์ให้ดูว่า3ตัวตรงๆที่ออก861ทั้งคู่เลย ไม่เกี่ยวกับคลิปที่อาจารย์โพสต์ไปให้เมื่อวานนี้นะคะ คนละสูตรกันนะคะ เอามาวางชนกันเลย เข้าทั้งหมดเลย มาประมาณ3 4 4 5 งวดนะคะ ลงท้ายที่861เหมือนกันหมดเลย แล้วงวดต่อมานี้ทั้ง2สูตรนี้เลขที่ได้จะไม่มีตัวชนกัน อันนี้แหละค่ะปัญหาว่าใครจะเลือกฝั่งทางไหนระหว่าง หวย เท่าไหร่ล่ะ น่าจะเป็น8 9ตัวมั้ง น่าจะเป็น9ตัวกับ9ตัวชนกันเลยนะ จะเหลือตัวไหนหรือจะไม่มี ตัวไหน ก็มันก็จะ คล้ายคลึงกับเลขพวกเหล่านี้ก็มีนะคะ บางอันก็ฉีกแนวไปเป็นทางที่เราเรียนสูตรแรกๆกันที่เราเรียนไขว้คู่กันตอนนั้นที่มี195อะไร183อะไรคงจำกันได้ใช่ไหมคะ ช่วงแรกๆที่เราเรียนกันอย่าได้อัน ใหม่แล้วลืมมันเก่านะคะสำคัญทั้งหมดทุกสูตรเลยที่อาจารย์ คัดเลือกให้มาดูนะคะ ที่เอามาสอนให้นะ สวยหมดสำคัญหมดทุกสูตรเลยนะคะ อันนี้เฉพาะสูตรนี้เห็นไหมคะ อาจารย์ก็คัดเลือกหามาจนได้ว่ามันไม่ต้องชนกัน แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งชนกัน อาจารย์ก็จะเอามาจับแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะอาจารย์กลัวว่าตัวที่ชนกันถ้าเกิดมาแค่ตัวเดียว สูตรนั้นก็จะหลุดไปเลยนะ แล้วตรงนี้นิดนึงนะคะ อาจารย์สรุปให้ดูนะ ตรง2ตัวมาตัวหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด เนี่ย1 2 3 4 5 6สูตรนี้นะคะ จะมีอยู่ตรงนี้ อะไรล่ะ มี35ตรงนี้ใช่ไหมคะ82แล้วก็90นะ แล้วยังตรงนี้สูตรที่6นี้ยังไม่ได้สอนนะคะ แต่อาจารย์ยกมาให้แล้ว แล้ว2สูตรข้างหน้านี้คือสูตรที่1กับสูตรที่2ที่เป็น2กับ5 5กับ6นี้อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ เลขชนก็คือเลข5เพราะฉะนั้นตรง5นี้ก็สวยนะคะ แล้ว3นี้ก็ตามมาติดๆเหมือนกันเนาะเพราะว่ามีอยู่สูตรหนึ่งนะ อาจารย์ดูมา แต่ไม่ได้สอนให้ท่านผู้ชมเห็นกันนะคะ เพราะว่าสูตรทำยากมากเลย มันได้เป็นเลข3เป็นตัวเด่นของบนนะคะ มีเหมือนกัน งวดนี้อาจารย์ว่ามาบนกับล่างนี่เลขคล้ายกันมากเลยค่ะ ไม่มาบนก็มาล่าง เลขสวยล่างไม่ไปล่างก็ต้องขึ้นบนค่ะ อาจารย์ฝากไว้นะคะ อย่างเลขอะไรเนี่ย59เนาะแล้วก็3 35อะไรพวกนี้ฮะเนี่ย35อะไรที่อยู่เด่นล่างก็มี39ก็มี9กับ3 5กับ3นี่อยู่บนก็มี เพราะฉะนั้นบนล่างก็จะได้คล้ายๆกัน อาจารย์ฝากสูตรนี้ไว้แค่นี้นะคะ สูตรแบบนี้ถ้ามาก็ง่ายนะคะ มาเลยค่ะ ไม่ต้องไปดูสูตร110หน่วยด้วยใช่ไหม ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ กดติดตามด้วยนะ ถ้าไม่กดติดตามหายากนะคะ เพราะว่า ช่องหวยก็มีเยอะแยะหลายช่องตาหูลายหมดนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะข้างหลังนะใครได้อะไรดีๆมาใครฝันอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกเลขอาจารย์บ้างนะเผื่อถูกใจอาจารย์ก็จะติดตามด้วยเหมือนกันเพราะอาจารย์ก็บ้าเลขเหมือนกันนะ อาจจะบ้ามากกว่าท่านผู้ชมด้วยมั้ง ไม่งั้นก็ไม่มานั่งทำหวยโพสต์แบบนี้หรอกเนาะ ก็คงเข้าขั้นน่ะ โอเคไหมคะ ง่ายดีเนาะ2ตัวมาตัวหนึ่งเมื่องวดที่แล้วของอาจารย์ที่อาจารย์จับนั้นมัน3ตัวมาตัวหนึ่งนะคะใช้2สูตร ใช้แค่2สูตรแต่มันมีอย่างละตั้ง3ตัวไม่เหมือนกัน3ตัวแล้วเราก็เอาตัววิ่งมาชนก็ได้ตั้ง9คู่ อันนี้ได้แค่2 4ได้8คู่เองนะน้อยกว่ากันนิดนึง แต่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะถ้าเลขไม่ชนกัน ถ้าเลขไม่ชนกันก็ง่ายแต่ถ้าเลขชนกันก็ยากขอให้เรามีตัววิ่งที่เราชอบในใจ อะไรก็ง่ายหมดอะเนาะแต่ถูกหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่บุญวาสนานะคะอยากให้ทุกๆท่านมีโชคดีกันทุกคนค่ะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ